โดยกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีน้องน้ำเพชร
สบายดี
โดยเนาะสบายดีป้าพักกันกินข้าวแซ่บบ่
พ่อ
แซ่บอยู่กินกับหยังนี่ฮะ
กับตำบักหุ่ง
กับตำหุ่งโอ
กับบักแตง้
กับตำบักแตงพร้อม น้องปลาเป้าเด้สวัสดี ชวนป้าลุงเพิ่นกินข้าวนำกันไว้ มาเด้อกินข้าวเด้อสิดอก เว้าอยู่บ่เป็นบ่เนาะบัดนี้ <laughs> ขอใช้ทานไอ้จกไว้ทางไหน ไอ้จกนอน เพิ่นบ่สบายป่ะ
มันบ่ได้นอน
โอ้นะอยู่ในเฮือนว่าซั่น ป้าตัวผู้ใดเป็นคนตำนี่
ไม่น้อย
แม่น้อย โดยเนาะแม่น้อยกับแม่พรเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตัว แล้วก็ได้อย่างแน่พ่อมันนี่ ปนปลา
โดย
ลวกผัก หมักแตงแล้วก็ผักกะหล่ำเนาะพี่น้องตำบักหุ่ง ปูดโถ่ <laughs> ปลากระป๋องเบิดแล้วบ่ปลากระป๋องนั่น
ยัง
ยังอยู่ แต่คืออยากตำบักหุ่งแม่นบ่ อยากตำบักหุ่งเพิ่นว่า กินหลายเด้อยามมันร้อนเนาะอากาศมันร้อนว้าย พูนเป็นจังไดคือหมอกขาวต้อนคักแท้ผู้นั้น
ทากระแปะ
ถ้ากระแป้ง ฮ้อน อย่าบอกได้กินได้ใช่บ่ตำบักหุ่งเผ็ดนี่ก็ได้
โดย
ป๊า เถอะ
ใส่10 บาทยังกินได้
อุ้ยเนาะ บ่เผ็ดบ่เหรอ
ตำกระปุ้นกระดังแห้งเผ็ด
<laughs> กินได้เฉย ตำกระปุ้นเผ็ดๆก็กินได้เนาะ
เนี่ยที่ นี่แหละนี่ค่ะ
<laughs> เอ้ยเอ้ยป้าเป้า
มักดี
สบายดีไปสบายดีเด้อเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นบ่ มูชาเจ้ามูชาไว้
นี่เฮ็ดอะไร
เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้
นก
<laughs> น่าเนาะอย่าเฮียนอย่าพาน้องเฮ็ดเด้ <laughs> พาน้องนบเนาะ เอากินเผ็ดบ่ เผ็ดไปหากินน้ำฉันเอาอันนี้เพิ่นเอามาให้เนาะพี่น้อง <laughs> ไปใส่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่ง น้องเนาะมื้อนั้นน่ะมา เรื่องดินเนี่ยเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นน่ะ มาค่ำพี่น้องเอ้ยก็เลย บ่ทันได้อยู่ตอนเพิ่นถอกดินซ้ำเนาะเอาสบายดีสองเบ้านี่โอ้ยเฮ็ดจักนั่งเศร้าเงางอยอยู่ น้ำเย็นนี่ อู้โธ่
ยอดเนาะฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย
ฮ้อน แม่เสียงแมงจันเริ่มออกแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ แมงจันก็มันสิตายแดดเพราะมันก็ได้ฝนบ่ตก
แม่นๆ
ว้าว่ะ ใช้จะเอื้อยพรเพิ่นไปใส่ดีนี่เนาะ ทางหลังคุณบ่ ใช้แม่ไปทางไหนแม่ทางไหนพาเบาไปไว้ ใช้แม่นะ แม่ไปทางไหน ไปพาไปดู เข้าใจบ่ เอ๊ะบัดนี้กังก้อยบ่จักครับ ไปหาแม่ไว้ ทางไหนแม่ไปทางไหน
เอ้าบ่ได้มี
พูนแม่ไปทางพูนเช็ดบาดนี่เช็ดพูน โอ้ โอ้แม่อยู่พูด <laughs> เออ <laughs> บ่เช็ด อยู่พี่เพิ่นว่าโดยเนาะสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
โอ้สบายดีเนาะ
โดยเนาะสบายดี
สาธุ
ถูกจ้างงามก็ลูกสองมือ
อาบน้ำใหม่ๆบ่
หมูชาไว้
สองมือนั่งช้าก่อน
ใช้ว่าดินเพิ่นมาถอกนะยังไม่มาบ่
ยัง
อ้า
ไปถามว่านนี่ฮะรถแมคโครเพิ่นตาย
ว
แปลงรถเมื่อวานนี่ฮะแล้วมื้อนี้ฮะได้ยินเสียงเพิ่นจกเลยนะนี่เพิ่นจกในใกล้ๆนี่
อืม
อันนี้เป็นขาวๆนี่บ่
โดยมาแล้วเดี๋ยวหาบอนเพิ่นจก
อ๋อ
โอ้ก็ถือว่าโอกาสดีเด้เนาะตอนแรกคือว่าสิเอา
โดย
ใส่เด้มาถมว่านะ
โดย
ก็ถ้าว่าเราบ่ได้ดินมันก็สิยืดเวลาไปอีกอยู่นะ
นี่
โดย
ยืดเวลาไปเด้เนาะเพราะว่าเราบ่มีดินเฮ็ดเด้
โดย
มันต้องก่อนสิเฮ็ดก็ต้องได้ปรับแต่งซะก่อนพี่น้องจั่งสิได้ถมเนาะ
แต่เพิ่นหารับปาก
นี่นะม
แล้วจะ
ว่าได้
ันก็เลิกแน่หน่อยเนาะ
งัวค่ะไปกินมันเลย
อ๋อโต
แนวอันมากอันนี้ออกมางัวกัดก่อน
คืนแล้วมันงัว
โอ้ย
นี่เด้นอนอยู่นี่เด้
ดีแต่บ่ต้าก็บ่แซนบ่ท่าพุ่นน่ะเนาะ
โดย
จับท่าโอ้ยได้นอนท่าลี
ทางนี้เนาะตึงๆอยู่เนาะ
เพิ่นว่า4 โมงครึ่งได้สั่งค่ะข้าวมากหวดแล้วก็ย้ายบล็อกเลย
แม่น เพราะว่าเพิ่นก็รถเพิ่นเสียเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้มีเจตนาว่าสิบ่มาส่งดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ารถเพิ่นเพว่าซั่น เอองัวนี่ก็มันก็คลำหมักพริกคือกันเนาะ เออมันเผ็ดมันก็บ่กินนะบ่แซ่เห็นบ่
แม่ทำไมแม่กินบ่ตา
เออ
มันเป็นบางชนิด
เหยียบไปซื่อ
ถ้าว่าบางพริกโพ่นน่ะบ่เหลือว่าตาย
ฮะ
พริกโพ่นน่ะ
มันพริกโพดนี่กินแม่นบ่
แม่พริกนี่นะมันเป็น
บ่ต้าว่าสงสัยงัวตัวนี้เป็นกระเพาะแน่นอนเนาะงัวตัวนี้เป็นโรคกระเพาะคลำหมกพริก ป้าต้นนี่ตายแล้วนี่เอื้อยมันหัก อ๋อ นี่ก็มูลไอ้ปุ้ยพี่น้องเอ้ย ผมเป็นหมากดกเนาะ
เพราะว่าคือจังซี่แหละพี่น้องก่อน
กะ อาแสนเพิ่นว่าซองรถเนาะพี่น้องเพราะว่าลงมาถมบ่อนนี้ แต่ก็ซองรถนี่ก็คือสิพออยู่บ่อนอ่างมันนี่เนาะพี่น้องบ่อนเฮาสิตั้งอยู่นี่แหละถ้าว่าสิให้มันพอเบิดเลยมันก็บ่พอเลยเนาะ ฮ้อนฮ้อนเนาะ แดดเนาตอนคืนมาน่ะผ้าเหลื่อมยาบๆยาบๆเนาะพี่น้องแต่ว่าจ้าตกอยู่ทางใดฝนก็ได้ว่าซั่น โอ้ยเนาะโดยเนาะทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ เป็นจังไดเด้เนาะอากาศอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นเนาะหรือว่าอยู่ทาง ต่างประเทศเนาะก็ ฮ้อนคือทางบ้านบ่าวต้าอยู่บ่เนาะพี่น้อง
พวกต่างๆกันนะพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
แต่ว่า
คือ อันนี้ก็ มันก็บ่แม่นว่าสิบ่เลิกเนาะพี่น้อง6ท่อนผู้เลิกพอสมควรอยู่ อันนี้แหละเนาะเพราะว่าดินแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นน่ะพูนฮอด ไหนาพุ่นพี่น้องฮอดอันว่าคันน่ะเนาะ บ่าวต้าว่า ซื้อนี่นะ หรือว่านี่ดินบล็อกมันเหลือเนาะถ้ามันเหลือหลายก็ก่อนี่ ขุดลงแล้วก็เทคานเนาะนี่คือความคิดบ่าวต้านะ เทแล้วก็ก่อขึ้นมา ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง บ่ให้น้ำเจือนบ่ให้น้ำเซาะตัวนี้แห้งอะนะ ยันว่าน้ำทังเข้ากับ ท่อน ห้องน้ำเฮานี่แห้งโพดแล้วยันท่อนห้องน้ำน่ะไปเนาะยามน้ำมาแห้งอะนะ ว่าก็ฟังเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเบาแสนเพิ่นสิเฮ็ดจังใด ว่า
มันก็อยู่ใกล้แน่
อันนี้มันหยังเพิ่นซะนี่คอกไก่เพิ่นบ่นี่
ไก่เพิ่นมีไก่จักโตเด้เนาะผู้น้อยแล่น
<laughs> คอกไก่
แต่ว่าเฮาสิเริ่มอยู่แล้วว่าเฮา
ใต้นั่นแหละมานี่ดู มาพี่มาพี่
คนหน้าผู้หยังมันแก่ผู้หยังอะไรจ้ะจะเริ่มตั้งเสาขึ้นมา
เฮ็ดคอกไก่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ใส่ สอบ ปูนพุ่นนะ แผ่นสังกะสีไข่อยู่
ซื้อขนมมาอยู่พี่น้อง
นี่ก็ห้องน้ำชั่วคราวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อากาศร้อน
โอ้ย ในตู้เพิ่นก็ นอน มันหยังบัดนี้
น้ำมันพริกเข้าตาบ่ตาย
โอ้ยบาดนี้เห็นคักบาดนี้เอาเผาล้างเผาล้างหน่วยตาบอดหั่นเป็นสาวตาบอดบ่ได้เด้อ
แจ๊กเกลือแจ๊กเกลือ
มันเกี่ยวกันบ่ครับ จุ่มหน้าลงกระทังแล้วก็ มือตาใช่แล้วแหละ
ตาว่าแจ๊กเกลือแล้วพุ่นว่ะ
เจ๊เกลือมันเช่าจะโบ เจ็ดบาทนี่ล้างออกล้างออกใครแน่ละบ่ โอเคแม่นบ่ โอเคเนาะแซ่บแม่นบ่ แซ่บตาเพิ่นว่าน้องเพชร กินข้าวกันโอ้ย ไปนั่งโศกนั่งเช่าอยู่หยังผู้นั้นฮะ แต่เก่าคือมาลิ้นน้ำกัน <laughs> ไปนั่งเงาหอยอยู่หยังหันบัดนี้ ฮ้อนบ่ โอ้ <laughs> น้องเปิ้ล แม่นละว่าชื่อเปิ้ลละว่า น้องเปิ้ล ใช้พอลงไปตึกป่าบ่ เนาะ หมู่น้องน้ำเพชรเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่เก่าก็มาลิ้นนี่แหละเนาะ ในตู้นี่ ยังได้ฮ้อนแฮงบ่ตู้
โดย
ปาดโธ่
นอนลีนอนลี่อยู่ตู้
พอตกเที่ยงมานี่แฮงกระเต็กเนาะ
โดย
เป็นจังได๋ในท้องในไส้ดีขึ้นอยู่บ่
ลูกซื้อยามาให้กินแล้วไข้แน่ กินตลอด
ก็พออยู่น้ำหืดน้ำยาเนาะ
อยู่ได้แต่น้ำยาเหรอเอ้ยบัดมันขึ้นแหงก็เอาบ่ทัน
นี่แหละ
โอ้
โรคคนเฒ่าโรคแก่ชราคือเพิ่นเว้าโรคชราโรคคนเฒ่าฮะ
ย บัดแม่ยังหนุ่มบ่เห็นเป็นหยังเฮ็ดหนูทางรับจ้างกิน
โอ้เนาะตอนยังหนุ่มกับตอนเฒ่ามันก็ต่างกันแล้วจังว่า
ยังหนุ่มเฮ็ดหยัง โอ้ได้ขุดนามือละให้ มือละให้ปานคันนาก็มือละ
นี่มันบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เนาะเหือแฮงเฮาตกแล้วตัว
50 วา โอ้ยเดี๋ยวนี้ละ
เฮ็ดบ่ได้ดอก
เฮ็ดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้
มันยังบ่แซ่นนะ
เป็นแนวนี้
ขนมโอ้น้องกล้วย
โดย
ลูกตอนน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเหลือใจเด้ อยากเฮ็ดอยากสร้าง ใจอยากเฮ็ด
แต่ว่ามัน
แต่แฮง
เบิดเหือแฮงก่อน
โดย อยากเฮ็ด
แต่ข้าวตะกี้เว้าหยังเนาะหาบซีน้หาบไข่ไปเปลี่ยนข้าวแม่ตู้เพิ่นเว้าหาบหน่อไม้หน่อมัน
โอ หาบชิ้นไปเปียดข้าว หาบหน่อไม้หาบใบตองกรุง ครบหมดแม่เกิดมาชาตินี้
แต่เดี๋ยวนี้มัน
จังว่าสาธุมาเห็นซ้ำเท่าเพาะ
บ่ได้ จำนี้ก็ถือว่า
เห็นโดยมาเห็นสวรรค์ซ้ำเท่า
ได้เติบหนึ่งเนาะถือว่า
ยังหนุ่มจะมันอึดเฮ็ดจังไดก็บ่ได้
หอประสาทสำหรับผู้บ่มีคือเฮาเนาะ
โดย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 
น้องเอ้ยแม่ตู้เพิ่นว่า
เข้าจังเห็น
มาได้ซ้ำเฒ่ามาเห็น ตอนเฒ่า
เห็นมันแล้ว
ดีใจนำเนาะเป็นจังไดรถเพิ่นนี่คือ เบิ่งคันเร่งมันนี่นะเป็นตาย้านแท้ว่าพากันเว้ากับบ่จิตนี่ บัดยามอวยนี่ บัดยามเข้าโค้งนี่มันบ่ปืดปืดไปบ่วะ <laughs> คันเร่งก็มัดเอาเนาะพี่น้องโอ้ยโหดร้ายเลย
คันเร่งให้เห็นได้
เพิ่นจังว่าจังได๋บ่ต้าก็บ่เป็นแปลงให้แล้วนี่เนาะพี่น้องผมสิรุดสิรวยเบิดเลย โอ้
หมดแล้ว
โอ้ย
มันเป็นอันนี้แต่เก่าเหรอเอ้ย
เป็นอันนี้แม่นบ่
โดนมัน หมุน
ต้องหาสร้างเพิ่นได้แนวนี้ ก็ในพี่น้องเอ้ยมันก็ บ่ทั่วบ่ทันเนาะหาเงินหาคำก็ได้
ได้เฮ็ดเวียก
เฮ็ดได้ ได้อย่างเสียอย่าง จับหนี้เบิดหั่นพี่น้อง ว่า
มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งอะไรไปเอ้ย
เพิ่นมานี่เนาะเพราะว่ารถทางรถเพิ่นว่าสิมาส่งดินแต่ว่า รถบัดเสียซะก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่า บัด <laughs> ม้างหัวแล้วห้อยงัวเข้าไปจัดการมูลอุ้ยปุ้ยมื้อน่ะ บ่ต้าก็บ่แสนก็ท่าเพิ่น จนค่ำเนาะมื้อน่ะ5 โมงจึงได้เมื่อมื้อน่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิ ลงมาส่ง4 โมงครึ่งว่าซั่น กายครึ่งแล้วก็พากันเมื่อแล้วว่า บัดรถเสียก่อน เดี๋ยวเนาะตอนแรกก็ว่าสิ ขุดบนนี้พี่น้องเอ้ยห้องน้ำนะแต่ว่ามันใกล้กับ นี่เนาะ บ่อนเพิ่นนิ่งสายไฟนี่ไว้นะ วันนี้ก็เลยสิเอาบ่อนเก่านั่นแหละแล้วก็ห้องน้ำก็สิเฮ็ดอยู่บ่อนพุ่นละว่า นี่ก็สิให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะบัด ว่างๆหรือว่านี่ก็สะให้มันเพียงซะ พอฝนตกฝนหยังมาตกใส่มันจังสิได้เจ็บได้ เป็นเดินบ้านเดินเฮือนเพียงๆไปเลยเนาะพี่น้องให้เพิ่น สะเพิ่นหยังไป ให้มันเจ็บมันตันซะ ว่า อ่ะก็โอเคซะเนาะพ่อพี่น้องเนาะจังใดว่าตาก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วเนาะพ่อพี่น้องก็ มื้อนี้ก็พา พ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิ่งว่าทาง รถเพิ่นมาส่งดินแล้วบ่เนาะพี่น้องแต่ว่ารถเพิ่นยังเสียอยู่ก็เอาเป็นมือใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยว่า สิแหละบัดเป็นก็เป็นข้าวเดียวรถเพิ่นก็ได้ ซั่นก็ห่วยคือสิได้ มาเคลียร์มาถมเลยซั่น ก็จังใดก็เอาไว้พบไว้พ้อเนาะกับบ่ต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะพ่อพี่น้องหากว่าบ่ต้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำหลายหลายพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งมื้อแลงอีกเนาะเอ้ยบัดนี้ ถ้าว่าเขาบ่มาส่งมื้อแลงก็มื้อแลงมื้ออื่น
ตัว
แน่รถแล้วตายไปถามแต่ว่านี่ฮะรถเป็นเพยังแปล
ไอ้น้องน้ำเพชรเอาซาเล้งคู่ใจไปแก้วรถ ก็โต รถแก่ดินเนาะพี่น้องโอ้ย เนี่ยย่างออกทุ่มออกทางระวังเด้อนี่เพิ่นแก่ดินวุ่นวันวุ่นวันอยู่ เอาสบายดีป้าลุงเพิ่นไว้
สบายดีสบายดี
สบายดีไว้สบายดีไว้พาน้องสบายดีไว้ เนาะโหได้กินขนมแล้วกินลายเป็นไข่หัน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอาไว้พบไปพ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องไปพี่น้องเอ้ยหากินข้าวแล้วเนาะ